สำหรับตรงนี้นะครับผมก็เป็นยอดเงินที่เราถอนไปเมื่อกี้เนาะก็ถอนปุ๊บเงินเข้าเลยนะครับในส่วนของเหรียญ TRX นะครับผมอ่าก็ได้รับมาตามนี้เลยนะครับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเก้าหกแปดศูนย์ศูนย์ TRX นะครับ ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการหาเงินคริปโตฟรีนะครับที่มีชื่อว่า Litecoin และก็ TRX นะครับสำหรับใครที่ชอบในเรื่องของการหาเหรียญคริปโตฟรีอยู่แล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาสอนว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรนะครับก่อนอื่นเลยนะครับเพื่อนๆจะต้องมีกระเป๋านะครับในการเก็บเหรียญคริปโตก่อนนะครับสำหรับกระเป๋านี้นะครับผมมีชื่อว่า FaucetPay นะครับใครที่ยังไม่ได้สมัครเนี่ยไปสมัครให้เรียบร้อยนะครับเพราะว่ามันจำเป็นต้องใช้ในการ เก็บเหรียญคริปโตนะครับเพราะว่ามันไม่สามารถใช้เป็น Bitkub Satang Pro ได้นะครับหรือว่า Binance ได้ในการรับเหรียญจากเว็บไซต์นี้นะครับมันรองรับแค่ FaucetPay ตัวเดียวนะครับผม เราสามารถถอนเข้า FaucetPay แล้วก็ถอนไปยังกระเป๋า Binance Satang Pro Zipmex Bitazza Coinbase ได้หมดเลยนะครับสามารถถอนไปได้เนาะโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของวิธีการทำเงินกันเลยนะครับฝากกดไลค์กันด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอนะครับผมสำหรับเว็บนี้ก็เป็นเว็บใหม่นะครับที่ผมได้ไปเจอมานะครับแล้วก็ได้ลองทำดูแล้วนะครับผมทำไม่ยากนะครับเว็บนี้นะครับผมมีชื่อว่า TRX King นะครับผมก็สมัครได้ฟรีนะครับทำได้ทั้งมือถือ Android iOS และก็คอมพิวเตอร์เลยนะครับลิงก์การสมัครนะครับผมจะปักหมุดไว้ให้ตรงช่องคอมเมนต์นะครับผมก็ไปกดตรงคอมเมนต์นะผมจะปักหมุดลิงก์การสมัครไว้ให้ก็ไปกดสมัครกันได้นะครับผมเมื่อเรากดมาแล้วเนี่ยเราก็กดลงทะเบียนเลยได้เลยนะครับการสมัครนะครับผมไม่ยากนะครับมีให้เรากรอกทั้งหมดสามช่องนะครับหนึ่งนะครับเป็นอีเมลนะครับสองเป็นรหัสผ่านนะครับสามก็เป็นรหัสผ่านนะครับผม ในส่วนของรหัสผ่านเนี่ยให้เราตั้งเป็นภาษาอังกฤษพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กและก็ตัวเลขนะครับหรือจะใส่เป็นเครื่องหมายสี่เหลี่ยมดอกจันด้วยก็ได้นะครับใส่แล้วก็จดไว้ด้วยเนาะกันลืมนะครับเพราะว่าหลายคนเนี่ยอาจจะสมัครแล้วก็ลืมนะครับในส่วนของรหัสผ่านเนาะโอเคนะครับก็สมัครเสร็จก็กดแก้แคปชั่นก่อนนะครับแล้วก็กดเริ่มได้เลยนะครับผมโอเคนะครับผมในส่วนของเว็บนี้นะครับผมรูปแบบการใช้งานเนี่ยก็เหมือนกับหลายๆเว็บที่ผมได้รีวิวไปก่อนหน้านี้นะครับอ่ามันจะเหมือนกับ เค เอ็ม ที อาร์ เอ็กซ์ นะใช้งานเหมือนกันนะครับสำหรับใครที่มีเว็บไซต์แนวนี้เนี่ยก็สามารถนำมาแบ่งปันกับเพื่อนๆคนอื่นได้นะครับมันทำง่ายนะครับแล้วก็มันได้เงินจริงนะครับผมใครที่มีเว็บแนวนี้เนี่ยก็เอามาแนะนำผมได้นะผมจะทำรีวิวให้นะครับผมขอเป็นเว็บที่จ่ายเงินจริงแล้วก็ไม่มีการลงทุนนะครับถ้าใครจะให้ผมช่วยแนะนำหรือว่าช่วยรีวิวนะครับก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับทาง Inbox Fanpage เนาะโอเคนะครับวิธีการใช้งานนะครับก็ดูที่เมนูด้านซ้ายมือนะครับจะมีเมนูนะครับ แผนควบคุมความสำเร็จนะครับเรียกร้องตอนนี้ก๊อกน้ำอัตโนมัติแล้วก็แก้ short link โดย short wall นะครับงานนะครับแล้วก็โฆษณาแบบสำรวจนะครับผมอ่าหวยสร้างโฆษณา จัดการโฆษณาเงินฝากแล้วก็บัญชีประวัติศาสตร์นะครับผมแค่นี้นะครับในส่วนของแผงควบคุมก็คือหน้าแรกนะครับจะมียอดสมดุลเนาะหรือว่ายอด balance ของเรานะครับสำหรับด้านล่างตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นการถอนเงินนะครับในส่วนของการถอนเงินเนี่ยมันถอนได้เพียงแค่สองเหรียญคริปโตเท่านั้นนะครับจะเป็นทอน Litecoin นะครับผมทอนก็คือเหรียญ TRX นะครับเป็นกระเป๋า FaucetPay ในการรับเหรียญเนาะเราไม่จำกัด คะแนนในการแลกเปลี่ยนเนาะในส่วนของเว็บไซต์นี้นะครับเรา มีเท่าไหร่เราก็สามารถแลกเปลี่ยนเป็นเงินคริปโตได้นะครับผม เหรียญทอนนะครับหรือว่า TRX เนี่ยหนึ่งเหรียญเท่ากับ หนึ่งจุดสอง ซาโตชินั่นเองนะครับก็คือถ้าเรามีคะแนนหนึ่งแต้มนะครับหรือว่าหนึ่งคะแนนเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนเป็นเหรียญซาโตชิได้อยู่ที่ หนึ่งจุดสอง ซาโตชิเลยนะครับ ในส่วนของ TRX จะได้เยอะนะครับผม ต่อไปเป็น Litecoin นะครับหนึ่งเหรียญเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์เจ็ด ซาโตชินะครับก็คือยังไม่ถึงหนึ่งซาโตชิด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าราคาของ Litecoin มันสูงเนาะในส่วนของ TRX เนี่ยราคามันแค่สองบาทต่อหนึ่งเหรียญนะครับผมอ่าประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับผมเรามาดูที่ความสำเร็จนะครับในส่วนของความสำเร็จตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นในส่วนของภารกิจรายวันให้เราทำเนาะ นะครับเราสามารถมาทำภารกิจได้นะครับก็คืออ่ารับสิทธิ์ Faucet ห้าสิบ ครั้งนะครับก็คือการแก้ captcha นั่นเองนะครับผม ไม่ยากนะครับแก้ captcha ห้าสิบ ครั้งนะครับผม กรอก short link นะครับยี่สิบ ครั้งนะครับแล้วก็โฆษณามันเยอะมากนะผมกดปิดโฆษณาค่อนข้างบ่อยนะครับเห็นไหมก็ให้เราไปทำได้นะครับผมทั้งหมดนี้นะครับเราก็จะได้รับเป็นคะแนนมานะครับผม ต่อไปเป็นเรียกร้องตอนนี้นะครับตรงนี้จะเป็นการเคลมคะแนนนะครับผมเคลมคะแนนในเว็บเนาะ อ่าทุกๆหนึ่งนาทีนะครับหนึ่งวันเนี่ยเราจะเคลมได้หนึ่งร้อยครั้งนะครับหนึ่งครั้งเราจะได้ สองหมื่น เหรียญนะครับ สองหมื่น คะแนนนะครับวิธีการทำก็กดแก้ captcha ไปนะครับแล้วเราก็ดูในกรอบสีส้มเนี่ยว่ามีคำอะไรบ้างนะครับเราก็เลือกแล้วก็กดตามได้เลยเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับกดรับรางวัลของคุณเนาะอ่ากดไปแบบนี้นะครับเราได้รับมาที่ สองแสน คะแนนนะครับผมอ่ามันได้ สองแสน เหรอ ตรงนี้มันแจ้ง สองหมื่น นะทุกคนเห็นไหมมันแจ้ง สองหมื่น นะครับจริงๆได้ สองแสน คะแนนนะครับผม เมื่อเราเคลมตรงนี้เสร็จเราก็สามารถไปกดถอนเงินได้เลยนะครับหรือว่าเราจะรอเก็บคะแนนให้เยอะกว่านี้เราค่อยถอนก็ได้เนาะ เมนูต่อไปนะครับผมเป็นก๊อกน้ำอัตโนมัตินะครับตรงนี้เนี่ยเราจะต้องมีพลังงานในการทำตรงนี้ด้วยนะครับเราก็รอนะครับผมพลังงานหาได้จากการแก้ short link นะครับตรงนี้เลยนะกดเข้าไปที่ short wall นะครับ short wall ตรงนี้ก็คือการแก้ short link นะครับผมมีทั้งหมดสามสิบหกลิงก์นะครับเราจะได้รับคะแนนอยู่ที่สามสิบหกล้านเหรียญนะครับผมซึ่งมันได้คะแนนเยอะมากนะครับแล้วก็ได้พลังงานอยู่ที่ ส มพันสี่ร้อยหกสิบ พลังงาน วิธีการทำ short link เนี่ยก็ให้เรากดคำว่าไปด้านหลังนะครับผมกดเข้าไปเลยนะ โฆษณามันจะเยอะนิดหนึ่งนะครับ โอเคนะครับผมสำหรับอันไหนที่เรากดไปแล้วเนี่ยมันหมุนแบบนี้ก็คือมันโหลดแบบนี้เนี่ยให้เราทำการเปลี่ยนอันนะครับผมเปลี่ยนอันทำนะเพราะว่าผมก็กดไปแล้วมันก็โหลดนะครับถ้ามันขึ้นการผิดพลาดแบบนี้ก็กากบาทปิดไปเลยแล้วเราก็ไปทำอันใหม่นะครับผมอ่าบางอันมัน error เยอะมากนะครับ บางอันก็ทำได้บางอันก็ทำไม่ได้นะอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นที่เว็บหรือว่าเป็นที่อะไรนะ หรือว่าโฆษณามันหมดนะครับอันเดี๋ยวผมลอง refresh ดูก่อนนะครับเพราะว่าผมกดไปหลายครั้งแล้วมันไม่ขึ้นนะครับ มัน error นะ เดี๋ยวผมลองกดใหม่ดูนะครับว่ามันจะได้หรือเปล่าเพื่อนๆก็ลองมาทำดูนะครับนี่ได้แล้วนะครับผม อันนี้คือการทำ short link ได้แล้วนะครับก็จะมีเวลานับถอยหลังนะถ้าของใครเป็นการ error แบบผมเมื่อกี้เนี่ยให้เราทำการ refresh นะครับผมของเว็บไซต์นะครับผมรีใหม่เลย นะครับแล้วเราก็กดถัดไปนะประมาณนี้นะครับกดถัดไปนะครับมีทั้งหมดสามรอบนะก็ให้เรากากบาทปิดไปได้เลยนะครับโอเคนะครับผมถ้าสำหรับโฆษณาอันนี้นะครับให้เรากดทางด้านซ้ายมือนะครับเพื่อที่จะทำการกดปิดนะครับผมจากนั้นเราก็รอขั้นตอนต่อไปนะครับอ่าอันนี้จะเป็นเวลานับถอยหลังสิบห้าวินะเราก็รอเหมือนเดิมนะครับ โอเคนะครับผมก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับผมขั้นตอนสุดท้ายเนี่ยมันจะเป็นการกดรับลิงก์นะครับนี่ฮะกดรับลิงก์เลยนะครับ โฆษณามันจะเด้งไปนะครับแล้วก็ปิดแล้วเราก็กลับมากดใหม่เนาะ เมื่อเรากดได้แล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นคะแนนแบบนี้นะครับผมกดตกลงไปนะครับแล้วเราก็ทำต่อได้เลยนะครับในส่วนของการแก้ short link นะครับผมประมาณนี้สำหรับการแก้ short link นะครับไม่ยากนะทุกคนบางอันมันทำได้นะครับบางอันก็ error นะให้เรากด refresh นะครับหน้าเว็บนะครับมันถึงจะทำได้นะครับผมคะแนนมันเยอะนะก็อยากให้ทำนะครับเพราะว่ามันได้รับคะแนนเยอะมากนะครับผม ใครมีเว็บแนวนี้ก็มาแนะนำผมได้นะเพราะว่าผมก็แนะนำตามที่ผมรู้แล้วก็มีนะครับผมต่อไปนะครับผมเมนูนะครับโฆษณาแบบสำรวจนะกดเข้าไปนะครับสำหรับตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นการเยี่ยมชมเว็บไซต์โฆษณานะครับผมมีทั้งหมดสิบสามเว็บนะครับคะแนนนะครับที่จะได้ก็ประมาณ สองล้านเจ็ดแสนห้าหมื่น คะแนนนะครับผมก็วิธีการทำก็ให้เรากดได้เลยนะครับกดคำว่าไปนะ อันนี้ได้รับ สองแสน เหรียญนะครับ ใช้เวลาประมาณหกวินาทีนะ จากนั้นนะครับผมก็แก้แคปชั่นนะครับแล้วก็กดตรวจสอบนะครับผม อันนี้เราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็กลับมาที่หน้าเว็บได้เลย อ่าได้รับมาที่ สองแสน คะแนนนะครับกดตกลงไปนะครับแล้วเราก็เลื่อนลงมาทำต่อได้นะครับต่อไปนะครับผมเราไปดูที่การถอนเงินกันนะครับว่าเราจะทำการถอนตรงไหนอย่างไรนะครับผมก็ให้เรากดไปที่แผงควบคุมนะครับ อ่าตรงนี้ผมมีคะแนนจากการทำเมื่อกี้นะครับผมไม่ถึงสิบนาทีนะก็ได้มาที่ หนึ่งล้านหกแสนสี่หมื่น คะแนนนะครับ เราก็ให้เราเลือกเหรียญก่อนว่าเราจะถอนเหรียญอะไรมี TRX และก็ Litecoin นะผมจะถอนเป็นเหรียญ TRX นะครับ แล้วเราก็เข้าไปที่กระเป๋า FaucetPay นะครับ กดไปที่เงินฝากนะครับผมตอนนี้ผมมีเหรียญ TRX อยู่ประมาณ สองร้อยหกสิบหก เหรียญนะครับ ได้จากการทำฟรีมาเรื่อยๆนะครับผม อ่า กดไปที่เงินฝากนะครับ แล้วก็กดไปที่ทอนนะครับ หรือว่า ที อาร์ เอ็กซ์ กดตรงนี้นะครับ เอาลิงก์กระเป๋าไปนะครับ แล้วเราก็เอาลิงก์กระเป๋าที่เราคัดลอกมาเนี่ยวางลงในช่องนี้นะครับผม คะแนนที่เราจะถอนทั้งหมดอยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนสี่หมื่น คะแนนนะครับ กดถอนได้เลยนะ ในกรอบสีเขียวตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ ก็ถอนได้นะครับผม หนึ่งล้านเก้าแสนหกหมื่นแปดพัน ซาโตชินะครับ ถูกส่งไปยังบัญชีของคุณแล้วนะครับ กดตกลงนะครับผม เราก็กลับมาดูในกระเป๋านะครับ แล้วก็กดไปที่ภาพรวมนะ จากนั้นก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ สำหรับตรงนี้นะครับผมก็เป็นยอดเงินที่เราถอนไปเมื่อกี้เนาะ ก็ถอนปุ๊บเงินเข้าเลยนะครับ ในส่วนของเหรียญ ที อาร์ เอ็กซ์ นะครับผม อ่า ก็ได้รับมาตามนี้เลยนะครับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเก้าหกแปดศูนย์ศูนย์ ที อาร์ เอ็กซ์ นะครับ เดี๋ยวเรามาลองเคลมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในส่วนของเรียกร้องตอนนี้นะครับ เคลมทุกหนึ่งนาทีนะ ผมจะเคลมปุ๊บแล้วผมจะไปทำการถอนให้ดูนะครับว่ามันจะทำการถอนได้หรือเปล่านะครับ อ่า ครั้งนี้เนี่ยผมจะถอนเป็นเหรียญ Litecoin นะ อันนี้ได้รับมาที่ สองแสน นะครับ ก็มาที่กระเป๋า FaucetPay ก่อนนะครับ กดไปที่เงินฝากเนาะ แล้วเราก็มาที่ Litecoin นะครับ ตรงนี้ อ่า Copy Link ไปก่อนนะครับ กดไปที่ภาพรวมเพื่อที่จะกลับไปที่หน้าแรกนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวเรามาที่หน้าเว็บเหมือนเดิมนะครับ กดไปที่แผงควบคุมนะ ผมจะถอนเป็น Litecoin ให้ดูนะรอบนี้ Litecoin นะครับ สองแสน คะแนนนะครับ วางลิงก์กระเป๋าลงไปในช่องเหมือนเดิม แล้วก็กดถอนนะครับ โอเคนะครับ ผมทำได้ดีมากนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบ ซาโตชินะครับ ถูกส่งไปยังบัญชีของคุณแล้วนะครับ กดตกลงนะครับ กลับมาดูที่กระเป๋าเนาะ อ่า เดี๋ยวเรา refresh นะครับ เห็นไหม ตรงนี้นะครับ เคลมซาโตชินะครับผม ถอนปุ๊บเงินเข้าเลยนะ อ่า ถอนปุ๊บเงินเข้าเลยนะครับ ในส่วนของเว็บนี้ จ่ายเงินจริงแน่นอนนะครับ ผมก็ลองมาสมัครดูได้นะครับ ทำแล้วได้เงินจริงแน่นอนนะ ก็ทำได้ก็ถอนได้เลยนะครับ ทุกสองนาที ทุกหนึ่งนาทีเนี่ย เราจะถอนกี่นาทีก็ได้แล้วแต่คุณนะครับ คุณเก็บเท่าไหร่คุณก็สามารถถอนได้เนาะ ถ้าคุณจะถอนทุกหนึ่งนาทีก็สามารถถอนได้เลย เคลมปุ๊บ เคลมถอน เคลมถอน เคลมถอนได้เลยนะครับ ไม่ยากนะครับผม เมื่อเราถอนมามียอดเงินเยอะๆแล้วเนี่ย เราก็สามารถทำการโอนเงินจากกระเป๋า FaucetPay เนี่ย ไป Binance ไป Satangpo ไป Zipmex Bitazza Coinbase หรือว่า Bitkub ก็ได้นะครับผมวิธีการนะครับผมทำคลิปวิดีโอไว้แล้วลองเข้าไปดูนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ